คลิปนี้จะมาทำเรื่องคะแนนกันนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งก่อนนะที่ทำให้ตัวละครขยับใช่ไหมครับ แล้วก็หัวใจตกลงมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง คลิปนี้จะมาทำเรื่องคะแนนกันนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งก่อนนะที่ทำให้ตัวละครขยับใช่ไหมครับ แล้วก็หัวใจตกลงมาแล้ว ทีนี้จะเป็นเรื่องการรับหัวใจแล้วมีคะแนนแล้วมีเสียงเกิดขึ้นแล้วครับ เริ่มต้นนะ ผมก็จะไปที่ ตัวหัวใจก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะใส่โปรแกรมที่ตัวหัวใจนะ เพื่อให้ง่าย เพราะอะไร เพราะว่า ตัวละครที่รับอะครับ มีแค่ตัวโคดี้ตัวเดียว ตัวหุ่นยนต์สีเขียวๆนะโคดี้ แต่ว่าตัวของที่ตกอะจะมีอยู่สาม sprite ด้วยกัน ดังนั้นถ้าผมเขียนที่โคดี้เนี่ย ผมจะต้องทำโปรแกรมสามแบบ แต่ว่าถ้าเกิดผมเขียนที่ sprite ที่เป็นหัวใจอะ ผมจะเขียนแบบเดียวก็คือ ถ้าแตะโดนโคดี้ปุ๊บ ได้คะแนน เริ่มต้นนะครับ มาที่ variable นะ แล้วก็กด make a variable เพิ่ม variable ที่ชื่อว่า score หรือคะแนนก็ได้นะ ปุ๊บ แล้วก็ set เป็น for all sprite นะครับ กดโอเคปุ๊บ เราก็จะได้ สิ่งที่เรียกว่า score ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ ทุกครั้งที่กดธงเขียวอะครับ ของคะแนนนะ มันควรจะเป็นการเริ่มต้นเกมใหม่ใช่ไหมสกอร์ต้องเป็นศูนย์ ก็ set score เป็นศูนย์เลย เสร็จปุ๊บ การที่จะให้คะแนนเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากอะไรอะ แตะโดนใช่ไหมครับ ถ้าแตะโดนก็ if if อะไร if touching touching ใครเมื่อกี้ผมบอกแล้ว if touching Cody นะ if touching Cody ปุ๊บ ได้คะแนน ได้คะแนนคืออะไรอ่ะ ก็ ก็ change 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 สิ่งที่เรียกว่า score ครับ จากศูนย์ให้เป็นหนึ่ง ก็ change ทีละหนึ่ง change score by หนึ่ง ถ้าเป็นตัวหัวใจพิเศษ จะได้ห้าคะแนนสิบคะแนนก็ change score by ห้า by สิบไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ถ้าผมกดแค่นี้ ถ้าไล่ตามโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็น ถ้ากดธงเขียวปุ๊บ ให้สกอร์อยู่ที่ศูนย์ถ้าแตะโดนโคดี้ปุ๊บ ได้คะแนนอ่ะมันควรจะได้แล้ว ผมลองดู ปรากฏว่าคะแนนไม่เกิดครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในโปรแกรมเนี่ยคือถ้ากดธงเขียว มันจะเกิดตามนี้ แต่ว่า จะต้องให้ตัวละครนะครับ ตัวละครที่เป็นหัวใจนะ ตกลงมาเรื่อยๆ แล้วจะต้องโปรแกรมเนี่ยจะต้องรอจนกว่ามันจะแตะโดนตัวโคดี้ค่อยเปลี่ยนคะแนน ดังนั้นผมจะต้องเพิ่มสิ่งที่ทำให้มันรอไปจนกว่าจะนะครับ ผมใช้ forever เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกดธงเขียวปุ๊บ มันจะรอจนกว่า ถ้าแตะตัวโคดี้เมื่อไหร่คะแนนถึงจะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ลองกดดู ปึ๊บ โอเค ถ้าสังเกตเห็นคะแนนเปลี่ยนละ แต่ปัญหาคือเปลี่ยนเยอะเกินไปครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวใจอะครับ พอมันไหลมาแตะที่โคดดี้ปุ๊บ คะแนนเปลี่ยนใช่ไหม แต่หัวใจมันจะไหลแตะไปเรื่อยๆ คะแนนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ มันจะมีวิธีแก้อยู่หลายแบบ ผมเสนอสองแบบนะ แบบแรกคือใช้ wait เข้ามาครับ นี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ คะแนนจะเปลี่ยนแค่หนึ่ง แล้วก็จะรอหนึ่งวินาทีเพื่อจะทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่ง แต่ระหว่างที่รอหัวใจมันตกลงไปที่พื้นแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว อันนี้คือแบบแรกนะ แต่ว่าแบบเนี้ยมันก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหัวใจมันยังไหลลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบที่ผมต้องการ แบบที่ผมต้องการคือแตะปุ๊บคะแนนเปลี่ยนปุ๊บ มีเอ่อมีเสียงด้วยนะ มีเสียงเสร็จกลับขึ้นไปข้างบนนะ กลับมาที่ตัวมีเสียง ผมเอา wait ออกก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมคงไม่ได้ใช้ wait มีเสียงปุ๊บผมเพิ่ม start sound อ่ะสมมติเป็น sound pop นี่แหละ แล้วก็ถ้าแตะโดน ตอนนี้มีเสียงมีคะแนน ต้องกลับขึ้นไปข้างบนด้วย กลับขึ้นไปข้างบนผมก็ใช้อันนี้ก็ได้ครับ go to x random นะ ก็ copy มา แล้วก็มาแปะ ทีนี้ลองดูตัว sprite หัวใจอันแรกของผมนะครับ ปึ๊บนะมีเสียง ปึ๊บ อ่ะอยู่ไหนเอ่ย โอเค ตอนนี้หัวใจอัน sprite แรกกลับไปแล้วนะครับ แปลว่าใช้ได้ ผมก็จะ copy ตัวโปรแกรมเนี้ยไปที่ sprite ตัวอื่นๆนะ sprite สองกับสี่ copy โดยการลากไปใส่เลยนะครับ จะสังเกตว่าตัวโปรแกรมมาแล้วนะ ทีนี้ลองกดเล่นดูครับ ปึ๊บ หัวใจไป อ่ะ คะแนนมา หัวใจไป เท่านี้ผมก็จะได้เกมที่ตัวละครรับหัวใจแล้วก็มีคะแนนขึ้น หัวใจวนกลับขึ้นไปข้างบนใหม่ เรียบร้อยครับ ครั้งหน้าเป็นโปรแกรมอะไรเราติดตามครับ